สบายดียามแลงพี่น้อง โอ้
กลับจาก
กลับจากวัดจากว่า
จากวัด
มาเบิ่งถนนหนทางนำกันพี่น้องเอ้ย หรือว่าสิมาฟังเพลง ฟังเพลง อ่า ของพ่อใหญ่หน้าเหี่ยวอยู่บ่เนาะ อ้อ พ่อใหญ่หน้าเหี่ยวสิร้องเพลงอยู่บ่ สิร้องอยู่บ่
ร้องบ่ได้ดอกเมื่อย
เมื่อย <laughs>
มื้อนี้เอาขี้เหงื่อไปถิ่มแหน่เอาน้ำแหน่ว้าย
เอาน้ำไปถิ้ม เอาน้ำ อั่น เข้าวัดแหน่ เอาขี้เหงื่อไปถิ้มแหน่ โอ๊ย เมื่อยว่าซั้น อ้าว มื้อหน้าจั่งฟังซะ แล้วมาเบิ่งถนนหนทางนำเรา
ร้องเพลงบ่คืออันนั้นบ่ออก
บ่ออก โอ๊ย อุ๊บ โอ
เอ้าคือมาแล่นช้าแท้
้ธรรมชาติ sunset sunset อยู่ทาง อ่า
อ้าโธ่
ทาง Grand Prairie ทางเท็กซัสเรา โอ้ งามงาม
ตะเว็นตกดิน กินข้าวบ่แซ่บ
ตะเว็นตกดิน
ร้องเพลงจนว่าเสียงแหบ
อืม ตะเว็นตกดิน ค่อยค่ำลงแลง อิหยังเกาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย แล้วจากเคนน้ำเคนใน อ้าว พู้น อ้าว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 
อ้าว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 
อ้าว
เป็นบ้าหยังหมอนี่คือไวแต่แท้
โอ้ พู้น อ๋อ ที่โต ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย
โอ้ตายแล้ว
หกโมงปลายเจ็ดโมง
มาก็มาเจอเต่า
อ้าย พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ว่าเจอเต่า เจ้าเต่าเจอเต่า พ่อเฒ่าเจอเต่า ใหญ่เอ้ย
ตะเว็นดุงดิง
โอ้ นะ ดักฟืนดักไฟก็หลายคือกันนะพี่น้องเอ้ย อยู่ไสอันนี้ ยามมื้อแลง ค่อยค่ำยามแลงลงแล้ว โอ้ โอ้ แต่ว่าแม่นรถตู้แซวบ่แม่นเนาะ อ้าว รถตู้แซวไปฮอดไสล่ะ
โอ้ย มาหลังเฮาบัดนี้
โอ้ย เจ้า
โอ้ยใส่สีตาซะพอมันครึ้มมา
คึมหนักง่วงเนาะใส่สิตา
สาวนาลาติน กำกำลังเดินเด้อ น่าน่าน่าว้า
อืม
อ้าวเครื่องอันนั้นฟ้าไปอยู่นะ
อ้าวสองดอลห้าสิบปลาย
เออห้าสิบสี่
น้ำมันเห็นบ่พี่น้องสองดอลห้าสิบสี่น้ำมันดง น้ำมันดงค่ำสิบ่ลงค่ำขึ้นบ่
มันลงคำขึ้นมันขึ้นคำลง
เอาน้ำมันขึ้นนะค่ำบ่เห็นว่าสิลงน้ำมันขึ้นค่ำก็ขึ้นด้วยกัน
อืม แม่นเลย มื้อหน้าโทรนำก็ได้หน้าโทรนำ
โอเค โอเค on the way home.
ฮัลโหล
โอเค
Okay, what okay what you do and uh, on the on the, turn the camera on.
Okay, okay, we are on the way, okay, on the way home. Okay ลูก We on the way home right now. Okay, see you. โอ้ยสิเจ้า ตะเวนนั่นนี่ ที่ทำลงแดงตะเวน นะ
โอ้ อันนั้น
อ่ะไม่ยังพอ
มีแต่แต่นั่นไปอุ่นต้มไก่กินของเก่าไหมเนาะ
อืม
โอ้ยอันนั้นไก่นี่โอ้ยผักบ่มีเลยว่าว่าผักบ่นำ
โอ้ที่เจ้า โอ้ อ่ะ
ชาวนาตินกำกับลงดิน
หกโมงเจ็ดโมงละเริ่ม อันนี้แหละเริ่มมืดเริ่มเริ่มค่ำเริ่มมืดละ
อืมหกโมงแล้วเริ่มค่ำแล้วไป
หกโมงปลาย โอ้ย อ่า ถนนหนทาง ทางมันนอกมันนาก็เป็นแนวนี้แหละ โอ้ย
ไผน้อเอาเหล็กเศษไปขายเนาะสิให้เขาไป
บักน้อยตัวนั้นเด้ บักข้างเรือนเราน่ะ ถามมันแต่ว่ามึงอยากได้เด็กบ่
มันมีรถ มันมีรถบ่
อ๋อมันก็สิมีนำรถทัวร์มันก็มีเนาะอ้าว โอเคพี่น้อง มันนี่ แค่นั้นเนี่ย โอ้ฮอดยามผีแล้วเด้พี่น้อง
ผีมาแล้ว
ยามผีมันน่ะเข้าบ่อนหอมนี่บ่พอถ่ายนี่ โอ้
ผีมาแล้วผีอเมริกามาช้า
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องปีนี้ผีอเมริกามาช้าเด้
บ่แม่นผีอเมริกามาช้ามันมาช้ากว่าผีลาว
โอ้เด้ๆพูดบ่
ผีลาวมาเดือน
โอ
เข้าพรรษายามมื้อนี้นี่
้ ป๊าดที่โธ่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้เขาเริ่มนี่ได้นี่ เริ่มตกแต่งนะ อ้าว นี่ก็มีเรือนคนลาวอยู่แถวนี้ หลังหนึ่งสองหลังนะอยู่แถวนี้นะ อ่านี่หลังตัวนี้มีต้นมะกะทอกระถินนี่ก็ประมาณนี้แหละ
หนึ่งเรียกกับกกบักถิน
แม่นคนลาวบ่ได้แหละ โอ้โอ้โอ้ดูไป ต้นมะกะทอกระถินอยู่หน้าบ้านนี่ก็คนลาวแหละ อืม อ้าวโอเคพี่น้อง ขอบมกขอบใจที่เข้ามา กดติดตาม ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย
กดไลก์ กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะเขาเอิ้นว่าติดตามตัวเนาะ เออ บ่มีหยังหลายดอกเอาถนนหนทางมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ้านเมืองเขามาให้พี่ให้น้องเบิ่งรับ ชมอ้าวนี่เป็นโรงร่ำโรงเรียน โอเค มาพ้อกันใหม่ บาย